ว่าครูเมื่อไหร่จะได้กลับบ้านครูจะมาอีกไหมผมก็มองเห็นถึงความพยายามของเด็กที่แบบว่าเขาอยากให้เรามาสอนจริงๆเขาเห็นเรามีความรู้เขาเห็นเราเป็นครูจริงๆครับเวลาของแต่ละกลุ่มที่ลงไปสอนอ่ะของผมห้าสิบนาทีแต่ผมสอนได้ไม่ถึงยี่สิบนาทีคือตัดแล้วแล้วก็พักเบรกแล้วครับเพราะฉะนั้นแล้วการเป็นครูที่ดีคือต้องยืดหยุ่นเวลาได้แล้วก็จัดการกับเวลาได้แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าพลิกแพลงปัญหาได้ตลอดเวลา
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปฟังเรื่องราวและประสบการณ์ตรงของนักศึกษาท่านหนึ่ง หลังจากที่ได้ลงฝึกปฏิบัติงานและฝึกสอนในชุมชนอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี ผ่านมุมมองความคิดเชิงลึกเกี่ยวกับบทบาทของครู เพื่อสะท้อนให้เห็นถึงการสร้างอัตลักษณ์ครูยุคใหม่ที่มีหัวใจเพื่อสังคมไทยกันค่ะ อยากรู้ไหมคะว่าแขกรับเชิญของเราคือใคร ไปพบกับคุณเจได สวัสดีค่ะคุณเจได ก่อนอื่นเลยอยากให้คุณเจไดแนะนำตัวว่าเป็นใครมาจากไหนคะ
สวัสดีครับผมเป็นนักศึกษานะครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครครับสาขาคอมพิวเตอร์ศึกษา
อะไรคือความประทับใจแรกที่คุณเจไดได้รับจากการไปฝึกสอนในชุมชนชัยบาดาลคะ
อืมความประทับใจแรกนะครับก็คือเด็กๆครับความอบอุ่นจากเด็กๆเอาตรงๆนะครับคือความเป็นจริงแล้วผมก่อนไปอ่ะกังวลมากครับไม่อยากไปด้วยที่สภาพแวดล้อมอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยครับคือมันเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับพวกเราที่อยู่ในเมืองแบบเรียนมหาลัยอย่างเงี้ยครับในสาขาครับแต่พอไปถึงสถานการณ์จริงนะครับ จากที่ก้าวลงจากรถแล้วแล้วเห็นเด็กๆครับสายตาของเด็กๆแล้วก็สายตาของคุณครูที่อยู่ในโรงเรียนเวลาต้อนรับเรานะครับมันเป็นอะไรที่แบบว่าอบอุ่นจริงๆครับเขารอเราอยู่เขาต้องการแบบให้เราไปตรงนั้นจริงๆใช่นี่คือความประทับใจแรกครับ
ค่ะ หลังจากที่คุณเจไดได้ไปฝึกสอนแล้ว คุณเจไดค้นพบจุดแข็งอะไรของนักเรียนในพื้นที่ชนบทที่แตกต่างไปจากนักเรียนในเมืองคะ
จุดแข็งเหรอครับของเด็กชนบทและเด็กในเมืองคือเด็กในเมืองนะครับต้องแยกแยะก่อนนะว่าเด็กในเมืองเขามีอุปกรณ์เขามีความพร้อมแล้วก็เขามีการเรียนที่แบบว่ามีเรียนออนไลน์ใช่อะไรประประมาณนั้นครับแต่เด็กชนบทอะที่ผมไปคือจะไม่มีแม้กระทั่งอุปกรณ์ใช่ครับแล้วที่พวกผมเข้าไปก็จะเป็นการสอนเกี่ยวกับเรื่องโลกออนไลน์คืออะไรใช่ ที่จุดแข็งของเด็กก็คือ น่าจะเป็นจินตนาการครับจินตนาการเอ่อจินตนาการของเด็กคือ เขานั้นมีความพยายาม การให้ความร่วมมือใช่ก็ประมาณนั้นครับ
ใช้วิธีการหรือกิจกรรมอะไรในการดึงดูดความสนใจของนักเรียนที่ทรัพยากรมีจำกัดคะ
กิจกรรมที่ผมใช้จะเป็น เอ่อกิจกรรมเกมครับ ก็เกมที่ผมจะใช้ก็จะเป็นเกมก่อนเข้าเรียนกับเกมหลังเรียน ใช่ผมมีจะแต่ละกลุ่มจะมีสี่กลุ่มกลุ่มแรกก็จะ ใช้เกมก่อนเข้าเรียนแล้วก็มีเกมของในแต่ละกลุ่มในนั้นด้วย ก็จะเป็น เอ่อเกมเปิดแผ่นป้ายแล้วก็ใช้เพลงประกอบแล้วเราก็มีสื่อการสอนที่เป็น เอ ไอ ด้วยครับ
ค่ะ
ประมาณนั้น
ในระหว่างการฝึกสอนมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้คุณเจไดรู้สึกว่านี่แหละคือเหตุผลที่อยากเป็นครู
ก็จะมีเด็กนักเรียนคนหนึ่งที่แบบว่าให้ตอบคำถามอะไรก็ไม่ตอบ มาตอนเช้าก็บ่นแล้วอยากกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรียกผมว่าพี่ไม่ได้เรียกเป็นครูใช่ตอนภาคเช้านะครับส่วนตอนบ่าย ผมก็พยายามถามเท่าไหร่ก็ไม่ตอบ พอมาเล่นกิจกรรมตอนบ่ายที่พวกผมจัดการ อยู่ดีๆน้องคนนี้ก็ยกมือตอบขึ้นมาใช่ผมก็รู้สึกว่าเออน้องคนนี้ก็มีความพยายาม แล้วก็อยู่ดีก็มาเรียกผมว่าครูเมื่อไหร่จะได้กลับบ้านครูจะมาอีกไหม ผมก็มองเห็นถึงความพยายามของเด็กที่แบบว่า เขาอยากให้เรามาสอนจริงๆเขาเห็นเรามีความรู้เขาเห็นเราเป็นครูจริงๆครับประมาณนั้น
ค่ะ คุณได้เรียนรู้อะไรจากครูพี่เลี้ยงหรือครูประจำการในโรงเรียนชนบทคะ
ครูพี่เลี้ยง ผมรู้สึกว่าผมได้ประสบการณ์ตรงตรงที่ว่าผมได้ไปสอนทั้งเด็กอนุบาลแล้วก็เด็กประถมด้วย ตรงที่ว่าผมได้มองภาพรวมของครูพี่เลี้ยงที่ผมได้เห็น ครูพี่เลี้ยงนั้นรู้แม้กระทั่งถึงกับว่าเด็กคนไหนไม่ได้กินข้าวมาเด็กคนไหนไม่สบาย ครอบครัวของเด็กคนนั้นเป็นยังไง ใช่ครับแล้วก็ การสอนของครูที่แบบว่าเขาเข้ามาสอดแทรกเวลาที่พวกผมทำกิจกรรมกันอยู่มันมองให้เห็น ถึงภาพรวมแบบว่าการสอนที่ดีครับ
มองเห็นบทบาทของตนเองในอนาคตอย่างไรคะ ในการพัฒนาการศึกษาของประเทศไทย
ในอนาคตนะครับผมอยากเป็นครูเพื่อโอกาสที่ยั่งยืนครับ อยากพัฒนาเทคโนโลยีแล้วก็เอาเทคโนโลยีส่วนเนี้ยเข้าไปช่วยเหลือเด็กใน ชนบทครับเพราะว่าเด็กในเมืองกับเด็กชนบทนั้นมีความแตกต่างกันมาก ผมอยากลดช่องว่างการเหลื่อมล้ำตรงนี้ออกไปครับเพราะว่าเทคโนโลยีสมัยนี้ก็เป็นทรัพยากรสำคัญในการเรียนรู้ของเด็ก
การที่ได้ทำงานร่วมกับชุมชนชัยบาดาลมันช่วยเปลี่ยนมุมมองของคุณเจไดต่อบทบาทครูยังไง
บทบาทของครูที่ผม มองภาพไว้นะครับ จริงๆแล้วผมไม่ได้สอนแค่เด็กครับตอนไปก็จะมีทั้งสอนทั้ง ผู้สูงอายุด้วย ภาพที่ผมเห็นคือ ครูนั้นเป็นสื่อกลางในการเชื่อมโยงระหว่างผู้ปกครองกับเด็กครับถ้าเราให้ความรู้เด็กเราต้องให้ความรู้ของผู้ปกครองด้วยในการใช้เทคโนโลยีให้เขาสอนสอนการใช้กับเด็ก ใช่ครับ
หากคุณเจไดได้มีโอกาสพัฒนาโครงการหนึ่งเพื่อช่วยเหลือโรงเรียนในชนบทคุณเจไดอยากจะพัฒนาโครงการอะไรคะ
โครงการที่ผมอยากพัฒนาคือโครงการ ห้องเรียนดิจิทัลเพื่อทุกคน ผมอยากจะสร้างแพลตฟอร์มหรือใช้แพลตฟอร์มเนี้ย ช่วยขยายโอกาสให้กับนักเรียนทุกคนครับ เพราะว่าอยากทำพวกสื่อวิดีโอออนไลน์อะไรประมาณเนี้ยครับ
จากที่คุณได้ฝึกสอนในพื้นที่ต่างจังหวัดช่วยให้คุณพัฒนาทักษะหรือสมรรถนะครูในด้านใดมากที่สุดคะ
ก็คงจะเป็นด้านอืมการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าครับแล้วก็การยืดหยุ่นเวลาเพราะว่าสถานการณ์จริงน่ะ ตามกำหนดการน่ะกับเวลาจริงอะมันไม่เหมือนกันครับเพราะว่า เวลาของแต่ละกลุ่มที่ลงไปสอนน่ะของผมห้าสิบนาทีแต่ผมสอนได้ไม่ถึงยี่สิบนาทีคือตัดแล้วแล้วก็พักเบรกแล้ว ครับเพราะฉะนั้นแล้วการเป็นครูที่ดีคือ ต้องยืดหยุ่นเวลาได้แล้วก็จัดการกับเวลาได้แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าพลิกแพลงปัญหาได้ตลอดเวลา ใช่ครับ
คุณเจไดอยากจะฝากข้อคิดอะไรให้กับเพื่อนนักศึกษาครูรุ่นต่อไปที่กำลังจะไปฝึกสอนในชุมชนคะ
หมายถึงรุ่นน้องที่จะมาพักเอ้ยสมัครใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอ่อที่อยากจะฝากนะครับก็ อย่ามองข้ามในสิ่งที่ตัวเองไม่มีครับควรจะพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีเพราะว่าก่อนจะไปนั้น อย่าเพิ่งเห็นว่าที่นั่นไม่มีอินเทอร์เน็ตที่นั่นไม่มี สภาพแวดล้อมที่เราคุ้นเคยครับลองลองไปดูก่อนครับจริงๆแล้วมันสนุกแล้วก็มันมีคุณค่ามากครับ
วันนี้ก็ขอบคุณคุณเจไดมากนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์ให้เราขอบคุณค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวและมุมมองหลังการปฏิบัติงานและฝึกสอนในชุมชนอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีของคุณเจไดค่ะหวังว่าประสบการณ์นี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนเห็นความสำคัญของบทบาทครูและเป็นแรงจูงใจในการพัฒนาการศึกษาไทยต่อไปค่ะ <laughs>